สบายดีพี่น้อง กำลังขัวน้ำหนาพี่น้อง อย่าถ่วงหมากพริกเด้อพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้เผ็ดปานใดพี่น้อง เผื่อเด็กเล็กเด็กน้อยแหน่ ไผบ่เผ็ดกะตื่มอันนั้นเอา ไผบ่เผ็ดกะกัดหมากพริกเอา เฮ็ดเผื่อผู้บ่กินเผ็ด จักหน่อยเฮ็ดเผ็ดหลายมันบ่มีผู้กินพี่น้อง บ่เว้าใจก็กินเผ็ดบ่ได้ บัดออกเมือสวนบัดมีแต่เด็กน้อยบัดนี้ กะซามมันน้อย เฮาบ่ทันซอยหมากถั่วซ้ำ
มีเสด็จก็บ่ เสด็จกับผู้ถูกใส่ซะก่อน
เปลี่ยนหม้อพี่น้อง เป็นหม้อใหญ่พี่น้องเอ้ย เคิ่งหม้อ แนมเบิ่งข้าวปุ้นบ่คือสิหลายๆ หม้อน้อยสิบ่พอได้นี่ เลยต้องเปลี่ยนหม้อ
10 โลเพิ่นก็หลาย
แม่นแหละ บ่ได้ยากปานใดดอกพี่น้อง เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นสำหรับเฮาเนาะพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วก็สิงอออกมาสวนพี่น้อง เอามาสู่จุเพิ่นกินอยู่สวน คั่วอย่างนี้แหละพี่น้อง คั่วจนกว่ามันสิได้น้ำที่เหลืองๆ ที่เฮาต้องการ น้ำข้าวปุ้นนี่ก็สูตรไผสูตรมันอีกได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดนี่ แต่ละคนก็มักบ่คือกันเนาะ มื้อนี้ออกยังบ่ทันได้ออกสวนพี่น้องมื้อนี้
ได้แล้ว
ดีพอแห้งแล้วพัวยายแปร กองคอหาคอยืดคอยาวแล้วจักปัน
จักฝุ่นพี่น้องมื่นมันชิ้นผมบ่จัก
เออมันชิ้นเท่ากับผักเลยเนาะมีแต่ลงได้อยู่
อืมจะผักนะ
ให้คุดให้จีบนะเห็ดบ่ได้แล้วพี่น้อง
แต่ปัญหายากับเศร้าสิเอาเนี่ย พวกเอายานี่ บ่ได้อาบน้ำ พวกเอาเศร้าอาบน้ำเบิด เศร้าแปลว่าตาย สัญญาเฮากันเปลี่ยนแปลง
เอาเฮาอย่าเห็ดมือใหม่เฮากันเห็ดต่อเฮ้ยอย่า
เออ เออเอออันนั้นน่ะยา
เศร้าก็เศร้าเลย
เออเศร้าก็เศร้าเลยเศร้า
ก็ตายคือว่าแหละ
เอาลงอาบน้ำจึงเบิดพวกว่าเศร้า
ตับอีนาง ขัวไปเรื่อยๆพี่น้องจนกว่ามันสิได้ที่ที่เราต้องการพุ่นแหละพี่น้อง บางคนก็ขัวหลายบางคนก็ขัวน้อยบางคนก็ขัวเฮิงสำหรับเฮาขัวมันเหลืองสำเฮาอยากเฮ็ดเฮาเฮ็ดโลดนะพี่น้องเอ้ย
ถึงกี่โมงนะ
กำลังเอาลงผสมพี่น้อง
เนี่ย คือปอก
ปล่อยไว้ให้มันผดบันพี่น้อง เนื้อไก่ตีนไก่พี่น้องเอ้ย มันผดคักๆสิมาปลาแดกลงบัดนี้ นี่สูตรฝีมือพี่น้อง ตัวขึ้นมาประมาณตีนไก่ พอดีออกไปรอบเที่ยงพี่น้องเฮ็ดทันรอบเที่ยงเลย
มึงใส่หัวขาอยู่บ่
ใส่
ไม่ว่าบ่ใส่หัวขา แต่เก่าเขาก็ตำหัวขิงแต่ได้ขนาดกระปุก ขิงบ่อื้อมันน่ะบ่มาใส่
ห้ามบ่มัก เราคิ้วแม่ หัวคิงหัวกระซ่ายนี่มันต้องน้ำป่า
น่ะไม่แต่มุ่นจนปลูกเมียนเด้
หัวกระซ่ายนะ
หัวขิงแต่ว่าหัวขิงก็ใส่ ปลูกเมียนแต่แก่กุกคามน่ะหมดชุดเงื่อนนะ บ่แม่นหวานนะ ขิงเพิ่น
ข้าวปุ้น10 กิโลพี่น้อง โดนให้เกลือแตกเอาเกลือลงเมื่อกี้ ซิมจนอิ่มพี่น้องเอ้ยซิมน้ำมันนะซิมแล้วซิมอีก อำลำ แซ่บอย่าบอกไผเฮ็ดเองแซ่บเองนักเลงพ่อพี่น้อง เอามาเบิ่งเหยื่อเฮาพี่น้อง แม่เงิงเล่า บริการ หมักถั่ว ว้าว จักจัก
จ้าหันแป้งนัวนะฮัน
อยู่ในหัวเอาเป็นนัวไหมคะ
แป้งนัวมาลูกฮะ นั่นนี่
พยาภาพลงปลูกมักซาลี่ลาวพี่น้องตัวมันบ่ออก ซื้อมาให้หาธงซื้อมาใหม่พี่น้อง ป้าโถแดดคักมื้อนี่ ดีแต่มีลม
แต่มาฮุบเครื่องน้องมาใส่
แม่ อัน เสี่ยวเจ้า <laughs> ขอสตุนุญาตพี่น้องเอิ้นกันเล่นอันนี้พี่น้อง มาเห็นนั่นหุ่น
ยาก
เจนาตาลีน่ะแนมเห็นหุ่นหั่นเด้น่ะหุ่นพุทธแมวน่ะว่าผีหลอกเพิ่น พุทธยิบว่าว่านนั่นล่ะหัว ตัดจากกระปุกไว้เลยยาย ครัวก็ได้ออกมาอยู่นอกเลยพี่น้องเอ้ยครัวก็เลย
เบิ่งน้องไหมลูก
ลูกสาวจะละซื้อมื้อเช้านี่แป้งนัวนะ
อืม
อาเอื้อยเอามาส่งอันน่ะเพิ่นอยู่ในสวนพี่น้องเพิ่นบ่เห็น
เออ เออ
ขนมน่ะก็ซื้อให้เจ้ากับอีพ่อแหละอันนั้นน่ะ
เออ โอ้ย
อีอย่าอุ้มน้องนะ
คุณละลายแหละ แนวอยู่แนวกิน ขบเหาะ มีแต่ลูกสาวสิ
ปีกเป็ดก็สองถุง
โอ้ย อืม
อยู่ตู้เย็นพุ่นน่ะ
อืม ห่วยห่วยห่วยหัวซักได้เช็ดขี้มูกให้น้องแน่ เช็ดขี้มูกให้น้องแน่ลูก
ไปถ่ายคลิปกันลูก
ไปไป ดัง โอ้ยดังมึงเงียงอยู่ เอาผ้าอ้อมมาฮัม
ตอนนี้เป็นเวลา9 โมงกว่าพี่น้อง พุ่นแหละ11 โมงเลยจะออกพี่น้องเอ้ย9 10 โมงกว่าพุ่นแหละ เอาออกไปก็พอดีสุเพิ่นกินพอดีสิโทรบอกให้แม่บักดำให้อีซีขึ้นไปหาถ้วยมาเมียน
อืม
พอบอกเพิ่นเอามือเฮ็ดข้าวปุ้นแล้วเอาถ้วยลงมาเด้อ เฮาบ่ได้แก่ออกไปได้ว่ะ
อืม
เพิ่นว่าเออเพิ่นน่ะ
เขาคุณลงมาลูก
เออผู้เขาอยู่ใกล้หั้นนะพี่น้องก็เลย
โทรบอกเขาเขาก็ลงมา เบิ่งมีหยังก็มาตกใส่
แม่เอ้ย
นะ
จังแม่นแซ่บ แซ่บอหลีเครื่องปรุงแตกแห่งแซ่บ แซ่บจนซ้ำมื้อบุญบ้านพู้นแหละ เฮ็ดว่างันเกี่ยวข้าวว่างันนั้นยังบ่ค่อยแซ่บปานใด มันเฮ็ดพาว
มือก็บ่แซ่บ กูไปซีมเบิ่ง
อันนี้นี่สุดยอด แซ่บอหลีเครื่องปรุงมันกำลังแตก แซ่บพี่น้องเอ้ย ละ ยิ้มใส่ป้าด้วยลูกลาก็เป็นหวัดอีกแหละ ขอบคุณเด้อป้าเอ้ยว่าสิ ขอบคุณเด้อป้าว่าสิขอบคุณไหมลูก โอ้ย หลานป้าก็คือเป็นแนวนั้นนะ อย่าเฮ็ด
มักทั่วส่งใส่กันหรือบ่นาง
เออส่งเราได้เฮาก็บ่จักเฮาแน่สิขอบคุณเนาะพี่น้องว่าเพิ่นบ่จักเนาะพี่น้องเพราะว่ามีแต่เราซื้อให้อยู่ให้กินอิหยังก็ดี ทุกอย่างก็ดี
อืม
ก็เลย บ่จักเฮาแนวสิเว้าพี่น้องเอ้ย
มันอยากชุ่งได้เอามาถั่วใส่
ก็บ่ใส่ยาย แล้วเจ้าก็อย่าเฮ็ดกว่าเจ้าก็อย่าว่าวนแม่กว่าลูก ลูกขึ้นเจ้าน่ะก็เจ็บแล้วฮะ โอ้ ขี้มูก เสร็จไรเสร็จไรพี่น้องเอ้ย <laughs> ทุยาป่าไว้ทุยาสบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุงอ่ะสบายดีลูกทุยาสบายดีป่าลุงบ่ต้องแนมหาไผดอก เจ้าดูผู้เดียวโลดสบายดีป่าลุง สบายดีไหม สบายดีโดยหันดีนะ ถูยากกับถูกไปทางอื่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ยสบายดีไปกันเลย เมืองไหนกว่าน่ะความดื้อน่ะ คือหายใจแนวนั้นเฮ้ย ฮะ ตัวคือหายใจแบบนั้นเฮ้ย ตัวอย่าหาเรื่องเลยเฮ้ย น้อย น้อยเอ้ย น้อย มุมจะได้
คือบ่เห็นปลาที่กะหล่ำนี่ คือบ่เห็นซอยที่
ย่าน ย่านมันกินบ่เบิดแม่
อ่า เข้ามา พักเขาก็มาได้
เออหมากกระทือกไปน้ำมันอันน่ะกะปาดไปปาดอีกคันปาดมันอันอะไรคันเขากินบ่เบิดแล้วมันเสีย ป้าซื้อแก๊สมาให้ใส่โน ซื้อแก๊สมาไว้ให้เป็นหานหมอลำลาน <laughs> อย่าเฮ็ดแม่กระด้ามนะ ดื้อหลาย ดื้อหลายดื้อหลาย
ขึ้นไปใกล้แล้วบ่ดึงอันนั้นอันนี้
โพดอกๆพี่น้อง จักหน่อยเฮาจังสิปรุงอ่ะพี่น้องเอ้ยลาคลิป
ไม่กระด้ามใช้กับเศร้ามาก
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่เอ้ยลาคลิปส่ำนี้ละจ้าเตรียมพบพ้อกันอยู่สวน